บางบางช่วงนี้ไอ้แม็กมันดูเหิมเกริมมาเพื่อน
เออมันเหิมเกริม
เออมันเหิมเกริมเดี๋ยวนี้มันนั่งเล่นแอลคนเดียวไม่สนใจพวกเราแม้แต่ปลายนิ้วว่ะ
อืมนี่ต้องสั่งสอนซะหน่อย
อืม เออคือวันนี้เว้ยจำจำที่เราทำคอนเทนต์ได้ไหมที่เราเคยคิดไว้ว่าเออเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหวาดระแวงเงี้ยไหมเพื่อน
<laughs>
<laughs> แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยเพื่อนเราจะทำคอนเทนต์เนี้ยแหละแต่เราจะต้องมีหน้าม้าเว้ย ชื่อช่วงเนี้ยช่องกูมันเพิ่งห้าร้อย sub ใช่ป่ะ
เออ
เราจะทำคอนเทนต์ตามใจกูเว้ยมึงบอกมาเลยอยากเล่นตัวอะไรอยากเล่นตัวอะไรบอกกูเลยเดี๋ยวกูจะจิ้มให้เลย
<laughs> ของมึงอะเหรอ
เอาของมึงของมึงของกูได้แล้วตัวหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยว
ของกูได้ กูเอา Phoenix
เอาฟินิกใช่ป่ะ
เออ
นี่นี่เหรอไม่เอาบิมเหรอบิมบิมปวนได้เยอะกว่านะเอาเอาบีดไหมบีดไหมบีดได้เยอะกว่า
เออไม่เอา ๆ ๆ กูจะเผามัน <laughs>
<laughs> ส่วนไอ้แบ็คเราจะแบบเต็มร้อยหรือว่าให้น้องสักเจ็ดสิบห้าดีว่าแบบมี skill ก่อกวนแค่เป็นแฟตอย่างเดียวพอวะ
แล้ว เราจะบอก เราจะบอก ไม่ เราจะบอกกันว่า เฮ้ย แม็ก เล่น Duelist นะ
อืม
ดันโหด ๆ ขอ Reyna ไม่ก็ Jett
ไม่ไม่เอามันดูน่าสงสารไปอะเอาแบบให้เขาก่อกวนเราได้นิดนึงอะแบบ
<giggles> ไม่เอา
โอ้เอาแบบพวก
มึงจะให้ให้มัน
โยรุ
Vanguard ทำไมวะ
ไอ้นิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมันหน่อยนะมันจะไม่หนุกโอ้
ไม่เอา ไม่เอา
นั้นเย็นหน้ามันดูโหดร้ายไปเพราะว่าถ้าเกิดยิงใครไม่ตายมันจะวาร์ปไม่ได้ใช่
<giggles>
อย่างน้อยเอาสักเจ็ตละกันนะเจ็ตน่าจะแบบ
ไม่ๆ ๆ บอก บอกให้มัน ให้มันตัวเลือก บอกว่า เฮ้ย ขอ Jett ไม่ก็ Reyna ก็ได้ แล้วให้มันเลือกเอง
อื
ให้มันเลือก
ม <laughs> จะไล่จัด โอเคเดี๋ยวเราไปรอน้องดีกว่าโอเคตามนั้นตามนั้นนะ
เออ อธิบายอธิบาย อธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อน
อ่ะคือคืออย่างนี้ครับผมไอ้เนี้ยในช่วงนี้อย่างที่บอกมัน มันเหิมเกริมไงเราจะต้องดัดนิสัยมันสักหน่อยไปเพื่อนมันรับไม่ได้นะในช่วงนี้แล้ว
เออ
ช่วงเนี้ย หัวมันเหลี่ยมเหลี่ยมไงมันชอบมาผิงพี่เล่นอย่างนี้ดิพี่เล่นมาโลเงี้ยมึงคิดว่ามึงฉลาดหรือว่ามึงจะฉลาดแค่ไหนกันเชียววะเจอพวกกูเนี่ยฮะ
<laughs> ก็คือเดี๋ยวจะหลอก จะหลอกว่าให้มันเล่นแบบทีม Duelist โหด ๆ ใช่ไหมแต่จริง
ใช่
ๆ แล้วอะ <chuckles>
<laughs> อันนั้นค่อยค่อยไปอธิบายในข้างในดีกว่านะอันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
คอนเทนต์นี่คือ โอเค <chuckles> โอเค
โอเคโอเคโอเคอืม
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
<laughs> เล่นเข้าไป
ไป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 
บางบางขอขอขอดึงดอกดิเพื่อน <coughs> ขออัน
เปิดเปิดให้เปิดเลยเปิดให้เปิดเลย
ไม่ไม่ไม่กูขออันอันนึงอะพอเพื่อนขอขอขอแบบขอเส้นเล็กเส้นใหญ่อะเพื่อนอันนั้นนะที่มึงเล่นเมื่อกี้
เออ
เอ้ยมึงเล่นเมื่อกี้ อันนี้
ไอ้ที่เล่นเสียงอย่างเบาเลยเหี้ย
ใช่ เสียงเสียงเบาไม่พอแม่งตัดด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่อันนั้นมันอ่อนไปไอ้เหี้ยมันต้องอันนี้
โอ้
ก๋วยเตี๋ย
โอเคกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับรายการ nungP ครับผมแล้วก็อยู่ในช่วงปัญหาของสังคมอีกแล้วนะครับถือว่าวันนี้เรามาทำตัวให้มันไร้ประโยชน์อย่างเช่นเคยอะนะอันเลดเราไม่กดเราจะกดแรงอย่างเดียวโอเคครับผม
เขาเรียกว่า
เรียกว่าอะไรน้อง เรียกว่าอะไรน้องเร็วเฮ้ยหนึ่งสองสามไม่พูดถือว่าไม่ผ่าน
<laughs>
โอเคครับผม
นึกไม่ทัน
วันนี้มันเป็นวันของผมมันจะหลองครบห้าร้อย subscribe วันนี้จะมาเล่น valorant โดยที่พวกมึงต้องตามใจกูอย่างเดียว
อ่า
อืมนะกูจิ้มเลยกูจะจิ้มตัวให้เลยเดี๋ยวกูจะได้ตัวอะไรก็เรื่องของกูส่วนไอ้บังมึงไปเล่นฟีนิกซ์ซะไอ้น้อง
โอ้โห เอ้ยเข้าทางเลยน้อง
เพราะว่ามึง
เอาจริงนะ เอาจริงนะผมว่าแฟดอะส่วนใหญ่เขาจะใช้กับศัตรูใช่ไหมแต่อันเนี้ย ปกติมันจะเลี้ยวออกไปทางขวาใช่ไหมแต่พี่บังจะเลี้ยวมาทางซ้ายแล้วเรามองอยู่แล้วก็
อื มส่วนไอ้แม็กอย่างนั้นเหรอ เห็นมันยิงโหดดีไปเล่น duelist ไปกูให้สองตัวเลือกนะระหว่างเลน่ากับเจ็ตเลือกเอาเองแล้วกันไปเฮ้ยเจออืม
อืมเจ็ตหน้าได้เปล่าเจ็ตหน้าหน้าเจ็ตอะ
อืม อืม
<laughs>
นี่จ้องจะจิตจะย่องอย่างเดียวเลยไอ้น้องเอาเป็นว่า
อื ม อืม
<laughs> อย่างกันแหละ
อย่างนี้มันต้อง
เรน่า
<laughs> คลิปนี้พูดตรงๆว่าเลือกดีๆใช่ไหมบาง
<laughs>
เออ
เลือกให้ดีๆเลือกไม่ดีระวังจะชิบหาย
ป่วย
ด่านนี้เหรอ ไม่เป็นไรกูสโมกให้พวกมึงเอง
อืม
ตามนั้น เลยนะ
อารมณ์ไออารมณ์ไอไอไอผู้เล่นที่สองน่าจะแบบ
อื
what the
ม
fuck
เอ้ยก็ปกติมันก็ปกติ
<laughs> เฮ้ ยเล่นปกติไอ้น้องไอ้แม็กเล่นเลน่าว่ะน้อง
กูโดนแทงเย็นไง
อ่า
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยว
โอเคนี่คนไทยไอ้เหี้ย
เอาละ เอาละครับ
ปากตบมือตบมือตบมือ
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dead.
อืมเข้าแผนการแล้วทีนี้ กูให้มึงนอนนึกได้ทำไมกูถึงให้มึงเลือกเลน่าน้อง
ฮะ
อืมทำไมกูให้มึงเลือกได้แค่สองตัวไอ้น้อง
ทำไมวะพี่
มึงลองคิดดูดีๆดิ แล้วดันมาดูตัวพวกกูสิ
<laughs>
วันนี้ไม่ใช่การฉลองห้าร้อยซับแม้แต่อย่างใดแต่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับหวานระแวง
เอาละ โนโน
หวานระแวง
เล่นกูแล้วไอ้น้อง
มึง มึงนับ มึงนับดิมึงนับดิศัตรูมีกี่ตัว
<laughs>
มึงนับบิ๊กไหมมึงนับเร็ว
เอาอย่างงี้
เอ้ย
เอางี้ขออธิบายกติกาง่ายๆนะเข้าใจง่ายคือ เราจะทำให้ทุกคนหวาดระแวงใครก็ได้ทำได้หมดเลยแต่ถ้าเกิด ประมาณว่าถ้าเกิดมึงเห็นนะแล้วมึงบอกว่าหยุดนะอย่าทำอ่ะ มึงจะมี cooldown สิบวิเว้ยมันจะไม่ทำอะไรมึงถึงสิบวิเลยนะเว้ย
เออ เออ ไว้มึงวิ่งหนี
เออสิบวิเลยนะเว้ยตั้งสิบวิเลยนะ โอเค
ไม่พูดเหรอไม่พูดเหรอ
อืม อืมเอ้ยอุ้ยอุ้ย อื
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
มเอ้ยทำอะไรทำอะไร เฮ้ยเห็นแล้วไม่พูดอ่ะถ้าพูดสิบวิเลยนะบางทีทำอะไรมึงสิบวิเลยนะ
อืม
อืม
อืมใครอยู่ในสโมกเมื่อกี้
กูไม่ไปยังนั้นแหละ ไอ้เหี้ย สุดยอด อืมที่ผ่านกันทั้งทีมไปแหละ อ้าวหายเฮ้ยมันหายตัวได้กูไปแล้ว
อืมทีพีขึ้นมา heaven เลย
อืมไปแหละ
<laughs> ไอ้น้อง
เฮ้ยทำอะไรอ่ะมือทำอะไรเปล่าดูดูมือก่อนดูมือ
ไม่มีใช้ไปหมดแล้ว
โอเค
Last player standing. Spike down, attacker spawn.
ไอ้ยังโง่
อืม
อยู่ไหนวะ
กูคิดไว้แล้วกูต้องโดนกูต้องโดนคอนเทนต์อะไรงี้กูเลยเตรียมเลน่ามาไว้ฮิวเลยไอ้เหี้ย
อืมกาโป
กูว่าแล้วมันต้องมีคอนเทนต์หักหลังกูกูจับได้ตั้งแต่เป็นนิกเลยเหี้ย
อ๋อ อ๋อกูลืมบอกอย่างหนึ่งนะ game เนี้ยไม่มีการกูดและก็ห้ามหยุดไอ้น้อง
มึงต้องแตกว่ากู
อืมฟังชัดๆนะชัดๆนะ
อืม
กูไม่เสียว
วิ
อุ้ยวันเว
วิวันไปแล้วเหรอ
อุ้ย วันเววันเว
ที่พวกดู YouTube
อืม
อืม วันเวแค่นี้จิ๊บจอยน้อง
เฮ้ยเขาไม่ยอมพูดเลยว่ะเขาไม่หยุดอ่ะหยุดนะ ไม่ไม่พูดนะ ไม่พูด ไม่พูดอย่างนั้นเหรอ
อะไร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  แดกกูไม่มี
ไอ้มึงเอาสไปซ์ไปให้ให้น้องดิ
ได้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 ดีเลย
I have the spike.
อื
Spike.
ม <laughs>
อืมเดี๋ยวกูปูสโมกให้ไม่ต้องห่วง อืม
Drawing.
ว่าเพื่อนสองคนนี้กำลังจะปวดหัวตาย อุ้ยเตกเลย
เฮ้ย
โอ๊ย
อ้าวเลน่าโดนยิงด้วยเหรอ
อืมไปแม็กเดินไปดู จับจับจับเดินไปเร็วน้องเดินไปเร็ว เฮ้ยอย่าโยนดิเฮ้ยอย่าโยนดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าโยนดิอย่าโยน
เฮ้ย
อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยนเลยได้อย่าโยนดิ
ลุยดิลุยดิลุยดิเร็ว
ดูดิดูดิดูดิเออดูดิเดินไปดิเร็วดูดิเดินเร็วไปไป
Barrier down.
โอ้กลัวขนาดนี้
Spike down B.
กูเล่นให้ดูน้องไอ้เหี้ยถ้ามึงจะกลัวขนาดนี้ดูดูดูไว้ อื
เอาแฟต
ม
เออ
อืมเดี๋ยวสโมกไอ้เหี้ย เรียบร้อย อุ้ย อุ้ยได้เหรอยังได้เหรอ
เฮ้ย รอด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 
รอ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  อืมไปแล้วไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยจักดัด อุ้ยเฮ้ย ข้างหลัง อืม อืม
One enemy remaining.
เฮ้ยโอ้ย
เอ้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
เว้ย
Standing.
อืมเรียบร้อยก๋วยเตี๋ยว
อืม
Thirty seconds left.
อืมถือว่าน้องฉลาดใช้ได้
ดู
อืม เฮ้ยอันนี้เอ้ย ถือว่า
ไอ้โง่
เอาหาไม่เจอ
ถือว่าคอนเทนต์นี้เราสามารถหลอกเด็กแล้วเอาเด็กมาลบเหลี่ยมได้อย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
ชอบพูด
อู้สนุกจังเลย
ชอบชอบพูดจากนี้นักผมว่าผมเนี่ยแหละเก่ง
ชอบจังเลย
valorant จะเหลี่ยมขนาดไหนกันเชียววะฮะจะเจ็บพวกกูสองคนไปเนี่ยจะเหลี่ยมได้เข้าพวกกูหรือเปล่า
เออ เออ
อย่างน้อยก็เอาปืนมาให้กูเล่นไอ้นาง
ไม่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 ไอ้จน
<laughs>
วิ่งบังไอ้เหี้ยเลื่อนรถ
อะไร เฮ้ยคุยอะอ่ะจบแล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้แดกหรอก
เอ้ย อุ้ยโดนแดกก็ได้ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ปืนอะไรอ่ะ เดินไปไหนนี่เร็วไป อืมเดินไปเลย มีเปล่ามีเปล่ามีเปล่า
มี
มีเปล่ามีเปล่า มีเปล่า อืมเป็นกระสุนไหมน้องเล่นอะไรเล่นเป็นไหมเนี่ยเล่นเป็นไหมเนี่ยยิงมั่วซั่วเป็นกระสุนจะตายห่า อืม
นุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเดินมาดักได้ยันหาเลยเย็ดแม่
เฮ้ยทำไมทำไมเล่นได้แค่นี้วะไม่เข้าใจว่ะโอ้รับไม่ได้
กับโตกไอ้เหี้ย
แม็กแม็กแม็ก ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยกูก็มีลูกตามกันนะเว้ยเอาเปล่า
<laughs> เอามาทำไม
จะไป
ไปดิไปดิลุย
โอ้ย เอาเว้ยอันตีแล้ว อืม ตรงนี้เลย เยี่ยมเดินเป็นวงกลม
เฮ้ยลิง
Nothing there.
ร้อนนะระวังร้อน
ลาน
มันร้อน
ปัง อื
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันหาวอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยอยู่ข้างล่างเอว
Out of charges.
ดูอิดดูอิดไอพีดูอิด
อืม
เฮ้ยเร็วไปวะ
อะไรทำอะไร ทำอะไรก๋วยเตี๋ยว
เร็วไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยโง่เอ้ยโง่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 
ทำอะไรกู
กูนึกว่ากดแล้วกดแล้วแล้วกดคลิกขวาอีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ย กูไม่เคยเลยแต่เด้ไอ้เหี้ยผิดพลาดไอ้ไอ้หยุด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 มึงก็หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยหยุดมาทำอะไรกับกูเลยหยุดหยุด
อยู่เลยอยู่เลย ไอ้ยไม่ทำอะไรเลย
ไอ้ไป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 มาระแวงกันเองแล้วไอ้น้อง
ไปแม็ก จ้าน้อง โอ๊ย
ร้อนแรงเหรอร้อนแรงเหรอ
นู่นเดี๋ยวกูทำปืนตกไปดูแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย โอ้ยยังไงไปไอ้เหี้ยอุ้ยตายหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย เราจะทำเหมือนจะเข้า เอ แล้วกัน
Launching smoke.
โอเคนี่แหละ
พี่เดียวกูไปถ้ากูกด report ไปนี่โดนเลยเนี่ย
ไอ้ห้ามกด report บอกแล้วไม่มี report ไม่มีการโกรธและก็ต้องเล่นโดยห้ามโยน คอนเทนต์นี้กูชอบจริงๆมันจึงหอมชุย เอ้ ตรงนี้มันชอบวางกล้อง ฮ่าฮ่าแค่นี้แหละกล้องมึงก็โดนเรียบร้อยแล้ว อากู อืมทำเหมือนว่ากูจะเข้าหน้าประตู
Last player standing.
เฮ้ย แกไป
กาจอก
เออ
รู้ได้ไงว่ากูเข้ามาว่ากูจะสร้าง สร้างแผนเฟกว่ากูอยู่ตรงประตู
ไม่ได้มันเดี๋ยวมันเอ้ยไอพีไอพี
โคตรโคตร โคตรที่อ่ะ
อืมฮะ
ไอพีฟังเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้น top rank แล้วมันจะเออพี่เออขนาดนี้ยังไม่ได้เลยเออ
เอ อ
ไม่ได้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 
โอเคไม่ได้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 โอเคโอเค ไอเด็กยี่นี่ต้องลบเหลี่ยมมันให้หมด พี่ผมไม่มีแผนนี่โผล่พวกนี้แม่ง ยิงอย่างกับซิเวอร์ไอ้เหี้ยอยู่ในมันก็ทันนั่นแหละ
เดี๋ยวกูจะไปไปโกเลยสัตว์
เอ้า
อ้าว
Standing.
เฮ้ยเฮ้ย
กลัวแตกหมดดูตรงแล้วกลัวแตกหมด
เฮ้ย
หิว
มึงจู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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกหมดเปล่า
โดน
อ่าลูกไม่หมดเอ้
โอ้ย
ย ตึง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 
One enemy remaining. Spike down mid.
เฮ้ยไม่มีว่ะ
อยู่นู่นอยู่ซีรองตัวท้ายสุดในซีรอง
หาย ได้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 
หายไปไหนนะเฮ้ย
อืมอืมอะไรกูหิวเฉย
เออ อ๋ออ๋อ อะไรอะไรไอ้ไรพลัง
<laughs>
ไอ้ไรพลังไม่มีประโยชน์ไม่สามารถทำอะไรพวกกูได้เต็มหนึ่ง เอช พี
<laughs>
อืม
ไปทำอะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs>
อืม อืม
Reloading.
ใครโดนแล้ววะ เอาโดน เฉย
One enemy remaining.
ไอ้ขนาดพวกกูโยนมึงยังแพ้เหรอบ้าบอ
เหรอถามจริง
เอาจริงนี่ว่ากูเล่นกวนตีนขนาดไหนนี่
เฮ้ยอืมอุตส่าห์รู้แหละ
ไอ้โง่ตายไอ้โง่
อืม
โดนกัน หมดอะโดนกันหมดอะ
You fucking useless เลยนะ
อืม
Do something bitch. Hello fuck me.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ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 
Useless โดนหมดเลย
กูไม่ได้เห็นแค่กระสุนเดียวใช่ไหมเมื่อกี้กูเห็นเหมือนไอ้เหี้ยเจนเกิดไอ้เหี้ยเดนล็อกล่อกูด้วยไอ้สัตว์
หนูจริงๆจู่ๆก็มีคนเอาตีนมาช่วยลูบหัวไอ้เหี้ยแม็กก่อนกูชอบจริง
ในตัว
Spike down. C.
ลงละ เฮ้ยพี่ฮัลโหลอะไรอ่ะ
ๆ
เฮ้ย
เอา
One enemy remaining.
แม็กแม็กแม็ กแม็กแม็กรู้เปล่าลุงตู่เป็นใครอ่ะ
Last player standing.
เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลเออ
แม็กเอ้ยโหล
อืมกูหมั่นไส้กูอยู่ใกล้กูดีนะมึงซ้ำศพกูเกมที่แล้วไอ้เหี้ย
เขาไม่ ไอ้แม็กรอบนี้ไม่คุยด้วยรับไม่ได้โอ้
เออโห
อะไรอะไรอะไร
เวลาพี่คุยด้วยอะพูดดิเออเป็นเด็กอะหัดพูดกับผู้ใหญ่ดิเออไอ้เหี้ย
เออ
เพื่อกูไม่ต้องถือไอ้เหี้ย
Spike planted.
ไอ้บางเดียวเหี้ยจริงๆเลยแก เหี้ยเหี้ยแท้ทูอ่ะไอ้เหี้ย อืม
เฮ้ยกูไม่ได้ทำอะไรหน่อย
อุ้ยโอ้โหเหี้ย
เออ
สามเลยเหรอ
อืม ตอนนี้มันมีเด็กกำลังคิดแค้นเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนแบบตอนนี้แบบความแค้นแบบเต็มเลยเลยน้อง
เออ
อืมเอาดิตักตัวไป พุ้ยได้หลังเข้าเพื่อน ระวังคนบน เออเออ เฮ้ยบังไม่ใต้ตีนมาสุดยอดมาเพื่อน
ในนี่ไงโดนด่าเลย
โง่ไอ้ควายทำตัวเป็นยาวเล่นควายควาย
เออ
เอ
หน้าหีปัญญาอ่อนลูกกะลี
เออ เออ
เฮียเลยนะเออใช่
เออ
อ
ใช่เพื่อน
ทำไมความรู้สึกกลายเป็นปัญหาของสังคมกูรู้สึกมีความสุขจริงๆวะเพื่อน <laughs> คนที่เขาตั้งใจเล่นตั้งนานแต่พวกกูกลับมาทำให้มันจันไรเกิดขึ้น
แรงของมึงอ่ะตกลงไปใช่ไอ้เหี้ย
เออ ไอ้ยี่แรงก็แค่ตัวเลขไอ้โง่
<laughs>
อุ้ย
น้องๆก่อนจะจบคลิป พี่มีหนึ่งประโยคให้เองพูด อยากพูดอะไรพูดไปเลย
เออพูดพูดไหนที่พูดไหนที่
โอเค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 
ก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
โอเคเอาผมท่านผู้ชมครับแบบวันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นสนุกเรียบร้อยวันนี้น้องของเราโดนหักเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วเหลี่ยมนี่แบบตรงหัวนี่หายคมแล้วตอนนี้แบบ
เออ
โค้งโค้งได้เริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วไอ้เหี้ย
โค้งอ่ะโค้งแบบตบได้แล้ว
<laughs> ตอนตอนเนี้ยเหมือนแบบแกะแกะแกะเลย <laughs> ในคลิปหน้าอยากให้ผมหักเหลี่ยมใครคอมเมนต์มาได้เลยครับผมแหมวันนี้สุดเยอะ
หักเหลี่ยมไอ้เหี้ยพูดอย่างเงี้ยกูเดี๋ยวไอ้สัส
<laughs> ไม่รู้
ไม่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 พี่บังพี่บัง
ฮะ
ไม่รู้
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 <laughs>
ไม่รู้ไม่สนดังนั้นว่าใครจะหักใครรอบนี้ โอเคครับผมว่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันมาเยอะๆนะครับผมอยากให้ผมไปเกรียนใครครับผมคอมเมนต์มาเยอะๆหาคอนเทนต์จันไรที่ต้องไว้ใจทีมพวกเรานะฮะใช่ไหมเพื่อน ใครใครมีคอนเทนต์อยากให้ผมแบบไปทำให้คนอื่นเขาแรงรถก็บอกได้นะคอมเมนต์มาได้นะเรายินดีรับทำนะฮะเก็บเปล่าว่า
อืม
เขาเรียกอะไรว่าเราสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นไปเพื่อน
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเขามีแต่ว่าเออรับรับแบบว่ากำจัดไอ้พวก smurf ในเซิร์ฟอะไรอย่างงี้ พวกกูเป็นขยะ
กูได้แหละเป็นเป็นทำพวกไอ้เหี้ยพวก smurf แม่งรู้สึกว่าแบบเออพอกูไม่ smurf แล้วไอ้เหี้ย
เรายินดีรับงานนี้นะฮะความทุกข์ของคนอื่นคือความสุขของพวกเราครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ